เออมึงรอแล้วกัน
บาย
เฮ้ยมึงลองเข้าไปลองเข้าไปแล้วมึงวิ่งโดดมาวิ่งโดดมา
ตอนมันตามไอ้กันคนเดียวอ่ะมัน
ก็มันตามได้คนเดียวไงคนนั้นหนีไม่ได้เราอยู่บนนี้ เฮ้ยอย่ามาเบียดกูดิเดี๋ยวกูตกไอ้สัส
มันก็ไม่ตายหรอกข้างล่างมีนั่นอยู่ตะแกรง
รอดูนะ
เอ้ยมึงเหลือเอ้ยแปลว่ามึงมีสล็อตกี่ช่อง
สองเหลือสอง
อ่ะอันนี้ไป กูเอง บิสมิลลาห์
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ปิดปิดปิดไปไปไป
รอกูก่อนดิ
เฮ้ยเหลือคนนึงดิเอ้าเที่ย
ไม่เปิดไฟไม่เปิดไฟเราไม่เปิดไฟอ่ะ
คนอยู่นอกยานจะเปิดให้
เปิดเปิดเปิด
เปิดกำลังเปิดไอ้เหี้ยมีคนปิด
ปิดไฟทำมะเขืออะไรเนี่ย
เออ แล้วที่เปิดไฟอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เชี่ยแม่งเราครบ32ว่ะ
ไอ้ฟังไฟเลย
ตายกลายเป็นเศษเลย
ตามมาครับ กดสแกนเรารวมกับที่ควันเราด้วย
เดี๋ยว
เฮ้ย
วีนอนไอ้สัตว์นอน
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย ห่วยเอ้ยเหี้ย
กูนึกว่ามันอยู่ตรงหน้ามัน
เหี้ยเอ้ย
โอ้ my god
กูนึกว่ามันอยู่ตรงหน้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้กันเนี่ย
นั่นไหนบอกว่ามันหนอนแล้วคือตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้แต่ว่ามันหนอนหรือเปล่าแล้วตัวที่มันโดนอีกคือตัวอะไรเนี่ย
ลาบา อีซีอาร์ทีอา
ไอ้เหี้ยโดดแม่งโดด
ไอ้นี่ตก ไอ้นี่ตกน้ำตาย
ตายหาย
ไอ้เหี้ยเนี่ยตกจมน้ำไอ้คนจม
ไอ้เหี้ยของอยู่ข้างหน้าเต็มเลยตัดได้มาชิ้นเดียว
เรียบร้อย
อามาคัสโสมะ อามาคัสมะ เออให้ teleport มาดิ
มีคนโดนมีคนโดนฟ้าผ่า
teleport เหรอ
ได้โดนฟ้าผ่า
เดินมาเหรอ
นิ่งมึงเห็นไหมเนี่ยนิ่งเลย
พี่เจโดน
กูกลับยานนะตัวกูแดงเถือกมากเลยไปต่อไม่ได้เลยเยอะเกินว่ะ
มึงไฟในยานมันกระพริบว่ะ
ฮะไฟกระพริบได้ไงก่อน
กูไม่รู้
มันไม่มีฟีเจอร์นี่นะ
มีหมา
เออมีปั๊บ
มีหมาระวังไว้ กูจะปิดพายุกูจะปิดวิทยุนะ
ทางยาเขาบอกว่ามีหมา ว่าไม่ใช่หมาว่ะ อุ้ย
ตัวไรตัวไร เฮ้ยหมาไม่ใช่หมาก็พ่อมึงแล้วไอ้เหี้ย ไม่ใช่
กูก็บอกว่ามีหมา
เบาเสียงเบาเสียง
ใครตีหมา เฮ้ยทำร้ายสัตว์อะ
เข้ามาดิพวกมึงเฮ้ยพวกมึง
มั่งดิไอ้เหี้ยตีมั่งดิ
รู้ตัวไหมเนี่ย พวกมึงรู้ตัวไหมว่าไอ้ฟ้ามันตกใจ
กูไม่รู้
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกู
เดี๋ยว ออก ของในตัวพี่เจมบอกว่า ไปยากชิบหายเลย
ไม่มีการเลย
คอยตัวเดียว
แล้วไอ้ตุ๊กแกยักษ์มันเข้า safe zone มาได้ด้วย
ว่าเป็นไร
แมงมุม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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยแมงมุม
มีประตูอีกประตูหนึ่งอ่ะจะไปกันไหม
ไป exit อ่ะ
ไม่แน่นนะ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
ไม่หมา
ไปเราไปหาคอนเทนต์กันเลยเฮียยังไงก็ตายแล้ว
ถ่ายเจ็ด
เนี่ยเอ็กคาลิบด้วยเนี่ยเนี้ยระวังกูอยากเห็นคนโดนหนอนแหลกอะ
เสียงอะไรวะเดินเสียงยักษ์เปล่าวะ
เสียงยักษ์ไม่กลัวไม่กลัว
เนี่ยมันกลัวมันยากไงวะ
ไปเลยไหม
ยักษ์อยู่ใกล้ๆเลย
มือ
ยักษ์แม่งอยู่ใกล้ๆเลย
ไม่เหลือละคอนเทนต์เนี่ย
มันมา
มาแล้ว
มันวิ่งไง
เข้าบ้าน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 
เข้าบ้านไอ้เหี้ยโดนโดนโดนไอ้
เหี้ยไปไหน ไปปิดประตูบ้านแล้วไอ้เหี้ย
ใครปิดประตูเลยหนังหมา
ไอ้เหี้ยมันปิดไปไม่ได้ตัดหน้าประตูเลย
ระวั
มีแบ็คเคนด้วยแบ็คเคนอยู่ด้านขวา
เอ้าคนโดนแดดเมื่อกี้ใครวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้อะ
การ์ตูนเหรอว่า
กูรู้แต่การ์ตูนแม่งโดนแดกไอ้ไปว่ามันปิดประตูไอ้สัส
กูมันออกมันโดนเป็นคนสุด
ไอ้เหี้ยตัวอะไรไม่รู้ขยับอยู่ข้างบนอ่ะ
ไม่กลัวไอ้เหี้ยเราหาคอนเทนต์อยู่แล้วไอ้เหี้ย
อ่ะมึง
ยังไงเราก็ไป
มึงอยู่ไหมมึงดูไหมนะมึงดูไหมเจ๋ง
นี่ไงข้างหลัง
อุ้ยเหี้ย
มีแบ็คเก็ตเลยนะเว้ย
เฮ้ยหุ่นยนต์
พวกเราไม่รอดแล้วล่ะกูว่าพวกเรากลับเก็บของ
มีอะไรที่แยกไว้ตัว
เฮ้ยไอ้เหี้ยสองตัวไอ้
ไป
โอ้ย
โดดโดดโดดมันไปไหนวะมันเที่ยวจาก
ชิบหายแล้วใจเย็นชิบหายแล้วชิบหายแล้วจะทำไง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 มันเหยียบกันระเบิดมันเหยียบกันระเบิดทำไงทำไงทำไง
อะไร แป๊บนึง
อยู่นิ่ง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 
อ๋อ
นี่อยู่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 นี่ระวังป้อมปืนระวังป้อมปืนระวังป้อมปืน
ใคร ใครเหยียบวะ
เหยียบกันเลยเหยียบกันเลย
การ์ตูนมึงอยู่นิ่งๆนะมึงรอล่อปีศาจมาแล้วมึงก็พีชีพละ
เอาไอ้
มึงทำได้แค่นั้นแหละ
มึงอยู่
มีของทัวร์น้ำหนักเลยอ่ะ
มึงอยู่เฉยมึงอยู่เฉยหน่อย
การ์ตูนมึงจะรอดแล้วกูจะช่วยมึงเอง
มึงเห็นตรงนู้นไหมวิ่งไปนะวิ่งไป
เดี๋ยวกูขอลองทดสอบด้วยการ์ตูนกูขอลองนะมึงอย่าเพิ่งขยับนะอย่าเพิ่งขยับนะ
แตกสอง
Right. Yes.
สวย
It doesn't work.
พวกมึงเอาศพพวกมันไปนะเดี๋ยวกูเอาของ
เลยอย่างได้คอนเทนต์ไหมเราก็ข้ามสะพานไปพร้อมกันหมดเลย
เหี้ย
เหี้ยสะพานล่วงเลย
กูรอดไอ้เหี้ย
ไหน
เข้าทางหนีไฟเลย
เข้าทางหนีไปอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอเค
ลองไอ้
ระวัง helmet protection นะ
มันมีคน
เหี้ยแล้วมันตกไปอีกเลย
มีคนล่วงไอ้ฟางล่วงไป
อ๋อ
ไปไปไป
โดดมาฟาง
ไปไปก่อนไปก่อนตามอ้อมได้ไหมอ้อมได้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกมันตกมัน
ผมบอกว่าขนาด2 ทุ่มแล้วตอนนี้เสียเวลาแค่ไม่
สลามล้อมสลามสลามล้อมสลามล้อม
มันข้ามมา
ไอ้กระโดดกระโดดคนนี้ก็ได้นี่ไปเร็วไปเร็วจีรีบไปเลย
โอ้ยฮีท
ตรงนี้เฮ้ยอย่าตรงนี้อย่าไปตรงนี้อย่าไปตรงนี้อย่าไป
โว้โว้โว้
ครับอุ้ยเชี่ยขอเห็นขอเห็น
ชิบหายละกูติดไอ้สัตว์เกือบ
มึงดูคนนี้
ดูไปไหนดิตอนนั้น
ใครก็ได้ช่วยหน่อยกูจะกระโดดทางบ้านก็มี
เดี๋ยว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 
คนเยอะแยะ
เออโอเคข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยไฟข้างหลังข้างหลัง
เหี้ยไอ้เหี้ย
โอเคกู
A few moments later.
มึงดูไหมนะมึงดูไหมเดี๋ยวกูไป
ดูอยู่ เฮียเฮ้ย
กูมองไม่เห็นไอ้นั่นนะมึงกูมองไม่เห็นไอ้ตะแคงเลย
เดี๋ยวกูไปเองกูไปเองกูไปเอง
โอเค
ดูเอง พอกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วแต่เฮียมันบังทางกูเนี่ยกูจะไปไงเนี่ย
กูหลบทางมึงแล้ว โอเค
เฮ้ยเฮียสลามมาว่ะ
มึงหาทางดีๆแล้วก็มองมันหน่อย
กูต้องทิ้งก่อนเลยมั้งนะ
โอเค
20 minutes later.
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยตกใจ
คืออะไร
แล้วไปเอาตายได้ไงแล้วไปเอาตายได้ไง
กูนึกว่าไอ้กันแม่งไม่ได้มองกูเลยพยายามมองไปด้วย
เออระเบิดกับระเบิดนะ
เชี่ยกับระเบิดระวังกับระเบิด
หน่อยมึงบอกเพื่อนคนต่อไปหน่อย
กับระเบิดกับระเบิดกับระเบิด
เฮ้ยของ โอ้ยปั๊มปืนดิพี่
มันไม่รอดแล้วมึง
ตายยัง
เฮ้ยข้างหลังมึงอะ
ตายกันตายยัง
ไอ้กันน่ะตายแล้ว
เอา
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนกูกลับมาก่อน
เอาเพื่อ ไอ้เหี้ยศพมันโดนกับระเบิด ศพแม่งมันโดนกับระเบิดไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ตายแล้วเหรอ
อะไรวะ เอ้า เชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย ตายแล้ว อันนั้นไอ้ฝั่งขวามีแมลงอยู่อะ ของเยอะไหม
อ่ะควยเฮดป่ะ
คอยเฮดเหรอ ให้ใครดูใครดู ใครดู
กูอยากจะบ้าได้ ไอ้เหี้ย มึงเอกซีฟยังไง เออ ไปละ
เออยอมแพ้เลยเหรอ
กูละ
ว่าไงนุ่ม
ไปย้อน
ไอ้ออสยอมแพ้แล้ว
ไอ้เหี้ยตายเรียบเลย
ไอ้เหี้ย